สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับชาวหนองบัวลำภูพร้อมเฮ กัน5คนครับ ถูกรางวัลที่1ส่งท้ายปีเผยซื้อเลขตามอายุคุณทองแดงนะครับ เมื่อเวลาวันที่30 ธันวาคม 258นะครับ พันตำรวจเอกสุขสันต์ พยัฆหาญผู้กำกับการสพนากลางจังหวัดหนองบัวลำภู เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่ามีผู้โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ที่ตำบลกุดแห่ถึง5คนได้แก่นายอลามชัยนาคอายุ59ปีผู้ใหญ่บ้านป่าแดงงามตำบลกุดแห่ 2 นางทองพูนศรีมีอายุ67ปีแม่ค้าในหมู่บ้านกุดแห่ 3 นายบรรจงฉิมนินอายุ37ปีนักวิชาการเกษตรอบต.กุดแห่ 4 นางกัญญาอานัญญานะครับศรีลาวงศ์อายุ32ปีผู้ช่วยเจ้าหน้าที่จัดเก็บรายได้อบต.กุดแห่ 5 นายอุไร นามะอายุ36ปีพนักงานพัสดุอบต.กุดแห่ ผู้ถูกรางวัลได้เข้ามาลงบันทึกประจำวันพันตำรวจโทถากูลอุตสาศรีหาคำพนักงานสอบสวนสภ.นากลางพร้อมแสดงสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่30ธันวาคม258หมายเลข008217ซึ่งเป็นสลากกินแบ่ง รัฐบาลรางวัลที่1นายบรรจงฉิมนินให้สัมภาษณ์ว่าเมื่อวันที่28ธันวาคม258ตอนเช้า เข้าได้ดูทีวีเห็นข่าวการเสียชีวิตของคุณทองแดง สุนัขทรงเลี้ยงที่เสียชีวิตขณะอายุ17ปี จึงตั้งใจว่าจะซื้อลอตเตอรี่หมายเลขดังกล่าวกระทั่งสายๆก็มีคนขายลอตเตอรี่เจ้าประจำมาที่สำนักงานซึ่งเหลือลอตเตอรี่ เลขชุดอยู่2ชุด ชุดละ3ใบซึ่งในนั้นมีเลขท้าย17จึงซื้อทั้ง2ชุดที่เหลือ จากนั้นก็ได้สอบถามเพื่อนร่วมงานว่ามีใครแบ่งไปบ้างมีนางอนัญญาศรีลาวงศ์แบ่งไป1ใบนายอุไรนามะอายุ36ปี เจ้าพนักงานพัสดุอบต.กุดแห่ รับไปคนละใบ ตอนนั้นสอบถามว่าคนขายว่ามีอีกไหมเลขท้าย17คนขายบอกว่ามีคนซื้อไปก่อนแล้ว2ใบ ซึ่งก็คือนายอลามและนางทองพูน เมื่อประกาศผลการออกสลากในวันที่30ธันวาคม258ปรากฏว่าหมายเลขที่ออกรางวัลที่1คือ008217จึงได้นำสลากที่ซื้อไปออกมาดูกลายเป็นว่าถูกรางวัลที่1ทั้ง3คนจึงเฮกันลั่นสำนักงานเพราะโชคดีส่งท้ายปี258เมื่อเลิกงานแล้วจึงพากันทยอยมาแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ขณะที่นายอุไรกลับไปบ้านที่อำเภอสุวรรณคูหาไปลงบันทึกประจำวันที่สภ.สุวรรณคูหา ทั้งนี้เงินรางวัลที่ได้จะนำไปใช้หนี้ที่มีอยู่มากและจัดบางส่วนไปทำบุญขณะที่นางอนัญญากล่าวเช่นกันโดยบอกว่า ยังมีหนี้สินอีกมากที่ต้องไปใช้หนี้หลังจากนั้นก็ใช้จ่ายอย่างประหยัดเพราะยังมีความจำเป็นที่ต้องใช้เงินอยู่อีกหลายอย่างหลังจากนั้นทั้งสองคนก็พากันเดินทางกลับบ้านนะครับ